ผมอยากเห็นหน้าแม่แค่นั้นครับเขาให้กำเนิดผมมาผมอยากเห็นแค่นั้นเองรูปใบเดียวผมไม่เคยเห็น ผมตายไปเนี่ยผมได้บอกเทวดายมบาลถูกว่า นี่คือแม่ผม
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ
แม่เอาผมไปกรุงเทพไปอยู่กับอาอาผมอาผู้หญิงไปอยู่ที่นู่น
อ๋อแม่เอาพี่ไป
แล้วก็ไปกินนมอา พอผมได้สองเดือนปุ๊บแม่ย้อนกลับมาที่เพชรบุรี
มาที่เพชรบุรี เอาพี่ไปด้วยไหม
เอามาด้วยครับ
อ่ะ
แล้วไปฝากกับป้าเขาก็มีลูกของเขาคนหนึ่งแต่ป้าผมไม่ไหวเพราะเขาต้องทำกับข้าวคืออยู่กับป้ามาแค่
อืม
ประมาณถึง ขวบกว่าๆแล้วป้าเขาเอาผมไปจ้างเขาเลี้ยงคนที่จ้างเลี้ยงผมก็เรียกแม่นงนะเขาไม่เคยคิดเงินแม้
อ่า
แม้แต่บาทเดียวกับป้า
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เข้าใจ ก็เขาก็เลี้ยงผมอยู่จนห้าขวบ ปู่ผมบอก คุยกับย่าผม
อือฮึ
ว่าเออยังไงก็หลานที่ฟังจากอาพูดมานะครับมาคุยกับคนที่เลี้ยง
แล้ว
ว่า เอาหลานไปเลี้ยงที่บ้านแล้วปู่ผมเอาไปเลยแล้วก็อยู่กับปู่กับย่ามาตลอด
อ่า
ผมอยากรู้อย่างเดียวว่าเขามีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่แค่นั้นเอง แล้วผมก็พยายามตามหา ที่รายการทุกรายการผมก็จดเบอร์ไว้แต่ผมไม่กล้าที่ว่าจะ ไม่กล้าที่จะโทรไปหา ไม่กล้าว่าจะดูแลแม่ได้อย่างเงี้ย ตอนนั้น
แล้ววันนี้พี่พร้อมดูแลแม่เหรอ หมายถึงว่า
พร้อมครับ ต่อให้เขาลำบากขนาดไหนผมก็พร้อม ตอนที่ว่าทางรายการโทรมาผมก็ยัง ยังบอกกับแฟนผมว่าถ้าแม่เขาไม่มี เราเอามาเลี้ยงนะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า